สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเช้านะครับ หุ้นไทยเช้าของวันที่หกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสำหรับหุ้นไทย ก็จะมีให้ชมวันละสี่คลิปสี่รอบนะครับหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับ เมื่อวานนี้หลุดนะครับหุ้นไทยเย็นนะอืมรอบบ่ายก็หลุดนะครับให้ระมัดระวังด้วยนะครับหุ้นไทยนะไม่ค่อยแน่ไม่ค่อยนอนเท่าไหร่วันจะมาก็มาทุกรอบวันไม่มาก็จะมารอบเดียวสองรอบประมาณนี้มันไม่รู้ว่ามันจะมารอบไหนไม่มารอบไหนนะครับให้พิจารณาดูนะครับอ่าหุ้นไทยเป็นหุ้นที่ อืมยังไงอ่ะ ไม่ค่อยจะ พีเข้าพีออกอ่ะพูดง่ายๆเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายว่างั้นเดี๋ยวพูดง่ายๆอืมบางทีก็ออกแบบชนิดที่ว่าคาดไม่ถึงเลยเลขเดียวกันบนล่างอะไรเงี้ยให้ระมัดระวังด้วยนะครับประมาณนี้ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆเฮงๆนะแนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับฝากกดติดตามนะครับกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง vip tammada ด้วยนะครับ อ่าเรามาดูรอบเช้าจะมีอะไรบ้างน่าสนใจไหมเลขนะถ้าไม่สนใจก็ รุ่นลมไปก่อนนะครับรอบแรกนะอ่าค่อยว่ารอบสองรอบสามรอบสี่จะมีวันละสี่รอบนะครับกดติดตามไว้นะครับ สำหรับหุ้นไทยเช้านะครับสาม สี่ ห้านะครับ เน้นที่สามกับสี่นะอืมสามกับสี่ สามเจ็ดเจ็ดสาม สามแปดแปดสาม สามเก้าเก้าสามสามศูนย์ศูนย์สามสามหนึ่งหนึ่งสามสามสองสองสาม สามสี่นี่กันไว้นะถ้าเกิดใครคิดว่าโอ้มันไม่มาด้วยกันหรอกก็ไม่ต้องเอานะครับประมาณนี้นะ แปดสี่สี่แปดเก้าสี่สี่เก้า ศูนย์สี่สี่ศูนย์สี่หนึ่งหนึ่งสี่ สองสี่สี่สองนะครับประมาณนี้นะ ลองคือห้านะครับห้า เลขเด่นบนนะครับเด่นบนนะ สำหรับพี่น้องทางภาคใต้นะครับ ชนชอบค่อยจัดนะสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ เน้นเน้นที่สี่ห้าหกเจ็ดนะครับบนนะครับ บนนะ ถ้าจะรูดบนล่างนะครับรูดนะสามกับสี่นะครับ สามกับสี่นะครับ ประมาณนี้ หรือใครชอบห้าก็จัดห้าไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ หุ้นไทยเช้านะ มีตามนี้แหละ capture หน้าจอไว้ ถ่ายภาพหน้าจอไว้ แก๊กเดียวใครถ่ายเป็นนะ ใครถ่ายไม่เป็นก็ค่อยๆจดไป ถ้าจดไม่ทันก็เอามือไปแตะหน้าโทรศัพท์ไว้ให้มันหยุดก่อน แล้วก็จดเอานะครับประมาณนี้นะครับ หุ้นไทยเช้าก็มีแค่นี้ ต่อไปก็ พบกันใหม่หุ้นไทยเที่ยงนะครับ หุ้นไทยเที่ยงนะ รอบเช้าก็ขอให้เฮงๆเฮงๆนะครับ สุขภาพแข็งแรง ขอให้ดวงดีดวงดีโชคดี ขอให้เลขมันมาว่างั้นเถอะนะ อืม เราจะได้มีเงินใช้กันนะครับ ประมาณนี้นะ ขอให้ให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ